ครับผมสวัสดีผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
ประถมอินดี้
ประถมอินดี้วันนี้เราอยู่กับพี่กั้งแล้วก็พี่พีนะครับตอนนี้เราเอ้ยฟ้าขึ้นแล้วฟ้า <laughs> ดูดูภาพฟ้าขึ้นแล้ว
เย็นครับ
อ่าเดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปงานเครือสหพัฒน์กันนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูงานเครือสหพัฒน์ว่าเขามีความยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนะครับก็เน้นของขาย
นี่ของขาย
อ่ามีของขายเยอะมากนะครับนะซึ่งวันนี้เราสะสมเงินมาเป็นเวลาหนึ่งเดือน เออวันนี้เราจะมาใช้เงิน <laughs> ดูดูฝ้ามันเกาะมันค่อยๆขาวไปเลย
มันเป็นมันเป็นแบบฟิลเตอร์
เอ้ยได้ฟิลเตอร์ใหม่ไว้เนี่ยเออฟิลเตอร์ฝ้าเกาะ
นี่
ก็วันนี้มากันห้าคนนะครับ
บังเอิญเจอค่ะ
บังเอิญ
อ้าวไปไหนมาได้ไหนมา
เฮ้ย
จะไปไหนอ่ะ
จะไปด้วยเหรอ
ไปงานเครือค่ะ
ไปงานเครือเหรอโอ้ไปเหมือนกันเลยไปเหมือนกัน โอเค
ติดรถไปด้วยได้ไหมคะเนี่ย
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งนี่ที่นั่ง วี ไอ พี ครับผม เออ อ่ะเช็ดก่อนเช็ดก่อน อ่าวันนี้มากันหลายคนนะครับนะพี่กั้งออมแก้มบุ๋มแล้วก็พี่ตองแล้วก็พี่พีนะครับที่แรกว่าจะไม่ได้ถ่ายหรอกเพราะว่าฝนตกนะนะตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปที่งานให้ดูนะครับอ่ะไปกันเลยลุย ที่งานเกินนี้รถจะติดมากแล้วก็คนจะเยอะมากช่วงหัวค่ำนะครับเราก็เลยเลือกเวลาบ่ายสองโมง อ่าเราเลือกมาเวลาบ่ายสองโมงแต่ว่าตอนนี้ ตอนนี้สี่โมงห้าโมงครับเกือบห้าโมงแล้วนะเพราะว่าฝนตกครับนะพอบ่ายสองปุ๊บเรากำลังจะออกฝนตกแรงมากเลย นะก็เลยไม่ได้ออกมานะครับ จริงๆก็มาอยู่ไม่ไกลเนาะพี่กั้งอยู่ไม่ไกลจากที่เราอยู่เท่าไหร่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกิโล นะก็เป็นที่ที่เราไปแห่ขันหมากตอนนั้นแหละแห่ขันหมากที่เราใส่ใส่เสื้อสีชมพูเป็นงานแรก นี่ครับตอนนี้ถึงแล้วครับ ตลาดนัดครับผม <laughs> พอดีโชคดีเมื่อกี้เมื่อกี้ขับผ่านเลยปั๊มมาแล้วก็เขาชูมือว่ามีที่ว่างสองคันก็เลยเลี้ยวเข้ามาพอดีไม่งั้นต้องไปจอดที่โรงเรียนอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงรถติดมากตอนนี้นะครับไปลุยกัน
ก่อนผ่านนะครับต้องผ่านจุดคัดกรองหนึ่งครั้ง
มาเลยค่ะคัดกรองค่ะนะคะคัดกรองด้านนี้เลยค่ะขอบคุณนะคะที่ให้ร่วม
เข้ามาในงานแล้วนะครับผ่านจุดคัดกรองมาเรียบร้อย
ผ่านแล้วค่ะ
ผ่านจุดคัดกรองทุกคนก็ต้องใส่แมส
ใช่
ปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัย
คนแบบนี้นะเดินเป็นสนุกสนาน คนเยอะมากเลยนะครับ
แจกไหมครับของแจก
ที่นี่ก็จะมีของแบรนด์เนมทั้งหลายนะครับในเครือเขาเรียกสหพัฒน์สหพัฒนพิบูล เนี่ยเขาจะเอามาขายขายจริงขายในราคาถูก ดูแต่ละยี่ห้อก็ ที่เป็นที่รู้จักกันทั้งนั้นเนี่ย เขาจะถูกกว่าราคาท้องตลาด อ่าก็คืองานนี้คนก็เลยเยอะ
สปอร์เอเซนนะครับสองถุงหนึ่งร้อยบาทครับผมมา
คุณมาหารองเท้าอย่างเดียว <laughs> รองเท้าขาดเนี่ย
ดินสอเขียนคิ้วเอาไปเลยสองชิ้น หนึ่งร้อย
ลดราคากันอยู่นะคะร้อยเก้าสิบบาท
สองชิ้นร้อยหนึ่งฮะสองชิ้นร้อย ดินสอเขียนคิ้ว
เราคืนกำไรให้กับคุณลูกค้านะคะในราคาร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะที่ซุ้มกุลสตรีของเรานะคะวันนี้ร้อยเก้าสิบบาทค่ะยกทรง
เขาลาเก้าสิบวัน ลาคลอด ลาคลอด
ร้อยเก้าสิบบาท
ลาคลอดต้องลาเก้าสิบวัน
โชว์ราคา
ไม่ใช่แบรนด์แท้ ไม่ใช่ว่ายน้ำ
อะไรนะ
สวรรค์
สวรรค์เลยนะ
ร้อยเก้าสิบบาทค่ะยกทรงกุล
เอาเด็กไป
ชุดว่ายน้ำไม่ใครจะซื้อเปล่า
ไม่อะไม่ได้ไปว่ายน้ำเลยอะ
<laughs> นี่ไงชุดว่ายน้ำจะซื้อไปคืนนี้เลยคืนนี้ไปใส่ชุดว่ายน้ำดำเก็บกระทง <laughs> โอ้ยจริงๆได้ค่าชุดว่ายน้ำคืนพอดี
อ่าแล้วได้สู
สิบบาท
วันนี้คุณหมูมีเงินมาทั้งหมดอ่าเดี๋ยวจะบอกให้เดี๋ยวจะหาว่าโอ้ นี่หมดกระเป๋าแล้วนะครับ ร้อยสี่สิบบาทครับผม มาดูว่าร้อยสี่สิบบาทคุณหมูจะซื้ออะไรได้เออคุณมีเท่าไหร่
พันหนึ่งค่ะ
พันอ้าวเยอะกว่ากูอีก เอ้ย
ตองตองมีสองพัน
เฮ้ยต้องมีสองพันเลยเหรอ
ตองตองรวยตองรวย
ตองรวยตองเก็บตั้งแต่งานที่แล้ว
อยู่บ้านจะได้มาไหม
ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ไม่ได้มา เพราะ
ฟังหรือเปล่า
พ่อไม่พามา
โอ้ไม่พามา
เป็นเด็กหลงพ่อไม่พามา
โหมันใหญ่มากไหมพี่
ใช่ใหญ่ธรรมดาตรงนี้จะเป็นสนามออกกำลังกาย
เหรอ
ใช่
เฮ้ยให้ความรู้เนี่ย
ถ้าหนูลอยกระทงออนไลน์อยู่
ไหนอ่ะ
เอาได้แล้วนี่
กระทงหาย
เอ้ยลอยกระทงออนไลน์
ครูครูยื่นมือไว้ ไหนอะกระทงหาย
อ่าก็ต้องหาย
เอ้า กระทงหาย
โอ้แอปไม่ดีแอปไม่ดี <laughs> ปกติแล้วงานคือคนจะแน่นมากใช่ไหมพี่กั้ง แต่อาจจะยังไม่ถึงเวลาแน่นก็ได้เพราะว่าเรามาเรามาเร็ววันนี้เรามาสี่โมงถึงถึงประมาณห้าโมงยี่สิบ
ส่วนมากคนจะมาวันจบทุ่มสองทุ่ม
เออ ประมาณนั้นแล้วคนคนก็จะแน่นแทบไม่มีที่เดินเลยแต่ตอนนี้ก็โล่งๆหลวมๆอยู่
นี่คือตัวละร้อย
อะไรเจอแหล่งเหรอ
อ่ะดูดิไป
เจออะไรครับคุณก้าง
เสื้อเชิ้ตอุ้ยซื้อให้พ่อดีกว่า อุ้ยน่าซื้อให้พ่ออ่ะ
หนึ่งร้อยบาท
เสื้อเชิ้ตสวยพี่มาดูแล้ว ผู้หมูผู้ไม่เข้ามาดู
นะครับ ครูหมูและรถเข็นของเขา
ไม่มองแกมันไม่
ไม่ได้เชื้ออ่ะ นึกว่าเป็นแบบ
ไปทิ้งอ้อมกับแก้มเลย
ฮะ
ทิ้งอ้อมกับแก้มเลย
ได้ไหม
ไม่ได้
โดนไหม
ยังไม่โดน ยังไม่โดน กระทืบอะค่ะหมายถึงกระทืบ แม่ยังไม่รู้ค่ะ
แม่ยังไม่รู้ว่ามา
ใช่ค่ะ
ตายแล้วแม่กั้งไม่รู้เอาตายแล้ว
แต่เล็กไปหาพ่อแล้วบอกมานะคะ
เออแม่นี่นี่แม่เขายังไม่รู้แม่เองรู้ยัง รู้แล้วแม่เองไงสนใจบ้างไหม
แม่บอกว่าดูแลตัวเองด้วยนะคะ
อันนี้แม่ไม่สนนะหายไปประมาณหายไปประมาณเดือนครึ่งแม่ถึงตามหา ไอ้แก้ม ส่วนตองนี่ไม่ต้องพูดถึงตองตอนนี้ตองอยู่คนเดียวแยกบ้านมาแล้ว เฮ้ยเกาลัดเกาลัดซื้อเกาลัดไปฝากไอ้หญิง
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเขามาค่ะเดี๋ยวเขาตามมา
เขาตามมา
ตามมา
ไปซื้อหน่อยไหมผมก็อยากกินเหมือนกัน เท่าไหร่ครับ
อันนี้ครึ่งโลค่ะร้อยสี่สิบค่ะ ถ้าเป็นกล่องจะเป็นโลหนึ่งสองร้อยแปดสิบ
วันนี้คุณหมูมีเงินมาทั้งหมดนี่หมดกระเป๋าแล้วนะครับร้อยสี่สิบบาทครับผม มาดูว่าร้อยสี่สิบบาทคุณหมูจะซื้ออะไรได้
หมดแล้ว
เอาถุงนึง <laughs> นี่ครับร้อยสี่สิบที่เราโชว์กล้องเมื่อกี้นี้หมดแล้วครับผม ได้เกาลัดถุงเดียว
เดินมาตั้งนาน
โอเคกลับกันเถอะ ขอขอถุงนึงครับ
คอนคอนเทนต์นี้หมดไปแล้ว
มากับใครมา
เอาไป
ไหนอะ ไอ้ห้อยไอ้ห้อยไหนไอ้ห้อยดูไอ้ห้อยอยู่ไหน
ไปเดินกับเพื่อน
เอาเหรอ นี่ครับผมหมด ตังค์หมดเรียบร้อยครับได้เกาลัดถุงเดียวครับไปกลับครับ
หมดแล้วกลับบ้านตะกร้าว่างมากเลยอ่ะ
เออตองกินอะไร
ได้กินแล้ว ตองตังค์เยอะกว่ากูอีกวันนี้ ดูดิดูกระเป๋าดิ ไม่มีแล้ว หมดจริง ป้า ชอบที่งานเครือเนี่ยเขาเขาจะดูแลความสะอาดดีมากเขาจะจ้างคนที่ดูแลความสะอาดโดยเฉพาะเวลามีขยะหล่นเนี่ยเขาจะเขาจะเข้าชาร์จเลยถ้าเขาเห็นนะ แต่ว่าช่วงช่วงนี้อาจจะคนงานก็อาจจะยังไม่เริ่มงานนะ อาจจะลงนิดนึง แต่ว่าช่วงช่วงที่เรามาเห็นตลอดเนี่ยคือคนเขาจะเยอะมากคนเก็บขยะเยอะมากเขาจะเก็บเก็บตลอด สะอาดอยู่ตลอดแล้วก็จะมีรถวิ่งเข้ามาเก็บขยะตลอดนะ จนจนเราคุยมาคุยกินไม่ทัน
งานถนัด
ที่เห็นว่ามันราคาสูงอยู่เงี้ยเพราะว่ามันเป็นของที่แพงอยู่แล้วก็อ่าภาษาชาวบ้านจะเรียกของแบรนด์เนม นะของแบรนด์เนมมันจะแพงอยู่แล้วพอมาลดราคามันก็ยังแพงอยู่ดีอะไรประมาณนี้ ก็เลยบอกว่าเอาเงินมาน้อยอะไม่พอหรอก ต้องเตรียมมาเยอะๆเจออะไรครับ เฮ้ยน่าสนแต่คิดคิดแล้วคิดอีกไหมตังค์น้อย เจออะไรก็คิดก่อนขันติขันติ
เฮ้ยสวย
พี่พี่ดูป้ายราคาด้วย
เอาแก้ม อะไร
พันเก้า อู้พันเก้าจิ๊บจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บ
พันเก้า จิ๊บ
จิ๊บจิ๊บ
พันเก้าจิ๊บจิ๊บ
ขอจับขอจับหน่อยพันเก้าจริงป่ะ
ใช่มากค่ะมันเป็นของแบรนด์
เสียดายเสียดายแมสบังลูกกระเดือก เมื่อสมัยวัยรุ่นนี่ฮิตมากดิกกี้ดิกกี้ตลาดนัดร้อยร้อยเก้าเก้า แต่อันนี้น่าจะเป็นของแท้แหละดูจากที่เราเคยใส่ร้อยเก้าเก้าเนี่ยราคาของแท้จะเท่าไหร่ สี่พันกว่าบาท แต่ต้องดูว่าเขาลดกี่เปอร์เซ็นต์ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่พันกว่าบาทลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เหลือประมาณสองพันห้า นี่นี่ เราไม่รู้ว่าน้องออมกับน้องแก้มจะมาถ้าเราโพสแฟนเพจเนี่ยมีตังค์ให้ช้อปปิ้งแล้วเออไม่บอกไม่เตรียมตัวล่วงหน้านี่
สีนี้สวยมากเลยค่ะ
เอฟ ซี เขาเยอะ เอฟ ซี เขาเยอะ เต็มรถ อะไรวะ เอาละครับเข้ามาดูได้เรียบร้อยเราลดราคาพิเศษนะครับ อ่ะได้ได้อะไรครับได้อะไรครับ ได้ครับ
เอ้ย
อ้วนจ้าสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โอม
นี่ค่ะ
ได้หมูปิ้งได้หมูปิ้งคนละไม้ เออ
เราได้อะไรยัง
โอ้เยอะแยะนี่ นี่มีมีตังเมื่อกี้มีตังอยู่ร้อยสี่สิบบาท
ได้กินหรือยัง
มีมีตังอยู่ร้อยสี่สิบบาทโดนเกาลัดไปหมดพอดี ทางบุญจากสร้อยทางบุญทางบุญกับสร้อยหนึ่งแต่ทางบุญสร้อยหนึ่งทางมีสร้อยหนึ่ง
เก้าบาทเท่านั้นค่ะ
อะไรครับ
ได้ตังค่ะ
ค่ะ และไปเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
เงิน
และผ้าขนหนู gift set บี เอส ซี นะคะสองเซตเหลือเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ มา เห็นรถมาด้วยเองได้เงินฟรี
และยังมีผ้าเช็ดตัวของเบฟาวเวอร์
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะ ราคาจากปกติราคา ห้าร้อยแปดสิบบาทค่ะ เหลือเพียงสองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ
ขาหมูขาหมู
และยังแถมฟรีผ้าเช็ดผมอีก
ดูหน้าคุณด้วยนะ
เดี๋ยวเราก็แยกกันตรงนี้เลยก็ได้แล้วก็เดี๋ยวพี่ก็ไปกับกลุ่มนี้
จัดโปรโมชั่นนะคะจากราคาปกติหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทค่ะ ช่วงนาทีทองนะคะ ลดเหลือเพียงเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
มาค่ะเดี๋ยวเราไปเดินช็อปกัน
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมูจะแยกกับเด็กๆตรงนี้แล้วก็ให้เด็กๆให้พี่ๆตามไปถ่ายตรงนู้นเลย
นะคะสำหรับน้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์นะคะ ค่ะและบูธไมเทคนะคะจัดโปรโมชั่นนะคะพิเศษ
พี่เจออะไรก็รีวิวให้หน่อยนะ
ตั้งแต่ชุดละสองร้อยถึงสี่ร้อย
ไป
อุปกรณ์ตัดเย็บค่ะจัดโปรโมชั่นลดสูง
กระโปงนมสด อันนี้มะพร้าวอ่อนอย่างเดียว
สองสามแปดค่ะและบริษัททัศยาอุตสาหกิจ จัดหนักจัดเต็ม
เจอคนดัง
อะไรนะแก้ม
ครูมาได้ไงอ่ะ
เออใช่ไหมเออใช้กล้องใครถ่ายเนี่ย
ใช้กล้องเมื่อกี้เรายืมกล้องมากับครูนะเราจะไปทักคนดังกันนะคะ
เหลือหน้าร้านแล้วนะคะเหลือแค่หน้าร้านแล้วค่ะใครที่ชื่นชอบขนมปังปี๊บนะคะแนะนำเลยพวกนี้ราคา
น้องแก้มป่ะครับ
ค่ะเหลือปี๊บ
เจอน้องแก้มน้องแก้มขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่าย
รูปครับ
ปี๊บละห้าสิบเก้าบาทจากปกติ
ตื่นเต้นว่ะเจอน้องแก้ม
บาทนะคะวันนี้ลดลง
แก้มขอถ่ายรูปหน่อยครับ
นะคะลดราคาพิเศษ
อ่ะพร้อมหนึ่งสอง
ห้าสิบเก้าบาทนะคะมีห้ารสชาติให้เลือกเลยค่ะ
ได้แล้วครับได้รูปคู่น้องแก้มแล้วครับ
สับปะรดนะคะ ห้ารสค่ะก็มี
ได้เลย
คุกกี้ครีม
แต่ละแต่เปาลูกอะไร
ลูกค้าจ๋าสนใจดูกันก่อนได้วันนี้
กินนมสดค่ะอร่อยมากเลยค่ะ
สรุปอะไรครับ
ได้แว่นมาหนึ่งใส่เลยครับ สี่สิบเก้าบาทโอ้โหปังมาก
แต่
คือที่อื่นร้อยหนึ่งนั่นแหละ
ตอนนี้ย้อนแสง
ย้อนแสงอ่ะดำเอออ่า
เออดูดีขึ้นหน่อยเอาตองก็ได้เหรอ
เอ้ย
นั่นก็เรายืนข้างหลังสองคนพี่ไปใส่
ไม่ใส่หนูก็เสียวอ่ะ
นี่ลูกที่ได้มา
รูปอะไร
สวยเคสพี่น้อยด้วย
หน้าเราดีโอ้
พี่ห้อยวันนี้
เลยค่ะ
ซื้ออะไรอ่ะ
อะไร
บาร์บี้
ไอ้ห้อยโบกมือก่อนดิ
มอสามมะนาวบาร์บี้เหรอ
แม่ดอก จะยิงหิ่งห้อย
เจ๊ตองไปไม่ได้สนใจ
เดี๋ยวก็เจอครูหาครู
ไหนครูอยู่ไหนครูไปนอนบ้านหนึ่งแล้ววันนี้
สวัสดีค่ะก่อน
ห้อยสี อะไรนะชื่อห้อยสีอะไรนะ
ห้อยสีอะไรไม่มีไม่ใช่
ห้อยสีมณีเด้ง
หิ่งห้อยด้วยโอกาส
อ๋อ อุ้ยมสามแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ
บาร์บี้
นี่นะครับนี่นะครับ
โอ้ยสำลักเลย อันนี้ไม่ขึ้นตลาดเลยเนี่ยอันนี้เดินมาแค่ซอยเนี่ยโอ้โหลึกมาก แทบจม
ทำจม
แทบจมถามนี่ทำไม
ทำไมอ่ะ
เอาก็ลึกไง หื
อาจารย์มาเปล่า
อาจารย์มาครับผม
อยู่ข้างหลัง
อยู่โอ้โหแยกกันอยู่
แล้วแล้วมามามากันหลายคนมาสวัสดี
มา
ลุงเป็น เอฟ ซี อยู่แล้ว
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็ที่หางานไว้แห่งไอ้แห่แห่นาควันเด็กอ่ะ เก้ากับสิบอ่ะ เก้าสิบมกรา
มกรา
เออของอาจารย์วางประจำอะไรเรียบร้อยแล้วก็ก็จะบอกว่าก็บ้านก็อยู่ใกล้ๆตรงเนี้ยบวชหลาน
ครับครับบวชหลาน
ที่แห่แห่ นาคตอนบ่ายแล้วก็แห่เช้า วัดก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้พอดีเห็นเมื่อกี้ก็น่าจะใช่นะพอดีเปิดเฟซดูเมื่อกี้ว่า
อ๋อครับผม
ลงไปพักนึงมั้งบอกว่า อาจารย์พาเด็กมาเที่ยวแล้วอาจารย์ยังอยู่ที่ไหนยังไม่รู้
เดินอยู่ข้างหลัง
เดินอยู่เนี่ยครับแยกกันตอนนี้แยกกันอยู่
ให้มาเดินส่วนตัว
อ่าโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปไปหน่อย
โอ้ได้ครับ
ผมก็เป็น เอฟ ซี อยู่ก็ติดตามอยู่ตลอด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดเครือนะคะซึ่งเดินเรามาเดินงานเครือก็คือไม่ได้อะไรแต่ว่าเรามาเดินตลาดเครือแทนพูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้เบอร์มือ
ปวดที่ขามั่วที่ปาก
ครูน่าจะอยู่ในนู้นอยู่
ใช่ครูยังอยู่ที่ในงานอยู่แล้วก็เมื่อกี้เจอ เอฟ ซี มาทักทาย
เจอ เอฟ ซี นะ
มาค่ะเราไปเดินตลาดกันต่อไปเลยไปเลยอันนี้น่าจะได้เสียตังค์ละมีความรู้สึกน่าจะได้เสียตังค์
พร้อมซื้อเลยออม
ดูดูก่อนดูก่อนดูก่อน ต้องดูก่อนนะคะ
เอาละฮะมาแล้วฮะคนนี้เสียแน่นอนฮะ เอาละครับคนนี้โดนครับคนนี้
พอดีเลย
โดนอะไรครับผม
สามเจ็ด
เรียบร้อยมาถึงกี่นาทีครับ
ไอ้ถึงนาที
ไม่ถึงนาทีครับเดินมาจากเครือสหพัฒน์ไม่ได้เลย
ได้รองเท้าครับเยซี่
ร้านแรก
เพิ่งเพิ่งร้านแรก เพิ่งร้านแรกเท่าไหร่แล้วครับคุณ
หกร้อยเก้าสิบ
กัดปากพูด แม่ดูแม่ดูแม่
เออแม่ดูนะ
แม่ดูนะ
แม่ไม่ดูบล็อกแม่แล้วไม่หลอกเล่น ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย
เหนื่อย
ตองตองบอกตองเหนื่อยแล้วอยากกลับบ้านอันนี้ ไม่เหนื่อย ร้อยสี่สิบบาท
ครับ มีตังค์ร้อยสี่สิบบาทได้แค่นี้
ได้ได้เกาลัด
โอ้โหโคตรเมื่อย เต็มที่กับชีวิต
คนอื่นเขาหอบไปทานคนอื่นเขาหอบ
หญิงออม
คนอื่นเขาหอบคนละหน่อยคนละหน่อยทิชชู่คนละม้วนสองม้วนดูเราสินี่ร้อยสี่สิบบาท
ร้อยสี่สิบบาท
<laughs> ไปทีนี้
พี่ก้างเราต้องบอกความจริงไปว่าเราอะไปนู่นเราหมดกี่บาท
ไม่เด้อ ไม่ไม่หมดเลยค่ะ อยู่นู่นฝั่งนู้นไม่หมดเลยหนูจะบอกว่าอืม
เดินเดินเข้ามาในนี้ไม่ถึงไม่ถึงนาทีหกร้อยเก้าสิบไปแล้วจ้า
เห็นไหมเหมือนที่บอกตอนแรกไอ้ของที่น่าสนใจอยู่อยู่ฝั่งนี้
อยู่ฝั่งนี้ค่ะขนาดฝั่งนี้ยังทำให้ออมซื้อได้อ่ะเป็นไงอ่ะ
เออ ร้านเดียวจะไปสามร้อยละ
สุดปังเออปะร้านเดียวปลาไปสองตัวเลย ออมไม่เคยซื้อเสื้อผ้าเยอะขนาดนี้เนี่ย เดินไปกันทีเดียวไปเลยสองตัว
หมูกระทะย่างให้ใช่ไหมเขาเรียกหมูกระทะย่างให้ก็คือไม่ต้องมาย่างเอง เออซื้อมาจกแล้วเท่าไหร่นะ
สามสิบห้าค่ะ แล้วก็มี
คอนเสิร์ตได้เลย
มีชุดชุดใหญ่ห้าสิบจะแถมแค่หนึ่ง
ชุดชุดใหญ่ห้าสิบอ่าครับผมก็สรุปงานนี้แก้มหมดไปกี่บาท
อืม เดี๋ยวหนู
อ่ะลองอ่ะลองไล่ลองไล่ของตัวเองประมาณก็ได้ไม่ต้องพี่พีหมดไปเท่าไหร่ครับงานนี้
ร้อยบาทถ้วนจากครูครับ
โอ้นี่วันนี้เราได้ค่าขนมด้วยร้อยบาทถ้วน
ของกินทั้งนั้น
พี่พี่กั้งหมดเท่าไหร่ครับ
แปดร้อยค่ะ
แปด
เจ็บครับเจ็บ
เจ็บเจ็บพี่ตองล่ะ
สามร้อยกว่าบาท
พี่ตองหมดสามร้อยกว่าบาทอ่ะเดี๋ยวได้ออมไว้ปิดท้ายแก้มได้เท่าไหร่นะ
ประมาณห้าร้อยค่ะ
แก้มหมดประมาณห้าร้อยออมออมหมดเท่าไหร่ลูกได้ข่าวว่าออมนี่เป็นคนควักเงินยากที่สุด
ใช่ค่ะ
ในกลุ่มเรา ออมออมหมดเท่าไหร่ดี
ในบรรดา ห้าร้อยสี่สิบ
โอ้ออมหมดไปห้าร้อยกว่าบาทเลยครับผม สุดยอดเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ได้ข่าวว่าเอาตังค์ไปฝากแม่เอาแบงค์พันไปฝากแม่อยู่ได้เอาคืนมายัง
ยังไม่ได้
ยังงี้เห็นไหมเขาเป็นลูกกตัญญูเขาบอกให้แม่ไปหมุนใช้ก่อน เออ โอเคนะครับสำหรับทริปเครือสหพัฒน์ครั้งนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยช่องประถมอินดี้นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
ต้องกินเลย หมูกระทะอ๋ออ๋อกินเหมือนอันนี้เนาะ